สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเป็นประจำนะครับกับผมสุขุมอสังหาวันนี้ก็พามาชมบ้านแฝด2ชั้นนะครับรีโนเวทแล้วสวยๆเลยนะครับอยู่ใกล้กับตลาดหนองจอกเลยหมู่บ้านเปี่ยมภิรมย์รีสอร์ทนะครับบ้านหลังนี้เนื้อที่ 65.4 ตารางวา มี4ห้องนอนนะครับแล้วก็2ห้องน้ำ หลังนี้นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลย เป็นบ้านแฝดนะครับ2ชั้นรีโนเวทแล้วนะครับเนื้อที่เยอะมากนะครับหลังนี้เป็นหลังมุม 65.4 ตารางวา มีห้องนอนทั้งหมด4ห้องนะครับข้างล่าง1ห้องข้างบน3ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำ2ห้อง ตรงนี้นะครับต่อเติมเป็น ที่จอดรถนะครับทำหลังคาไว้แบบเต็มพื้นที่เลยนะครับจอดรถในบ้านได้ เยอะได้ 6-7 คันเลยสบายๆเลยนะครับตรงนี้ ด้านข้างยังเหลือพื้นที่ เอาไว้จัดสวนอีกนะครับ ที่เยอะนะครับหลังนี้ เป็นหลังมุม หมู่บ้านเปี่ยมภิรมย์รีสอร์ทนะครับอยู่ มิตรไมตรีซอย2นะครับใกล้ๆตลาดเลยนะครับไปตลาดหนองจอกก็แค่ประมาณ2 กิโลครึ่งนะครับ ไปบิ๊กซีหนองจอกประมาณ2 กิโลไป โรงเรียนเซนต์เทเรซ่านะครับประมาณ3 กิโลครึ่งนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายทางเลย ไปดูห้องนอนชั้นล่างกันนะครับตรงนี้ก็จะกั้นเป็นห้องกระจกนะครับเป็นห้องนอนได้ พื้นชั้นล่างก็เป็น แกรนิโต้ลายปาเก้นะครับ ตรงนี้จะมี1ห้องนะครับ พื้นที่จอดรถก็ปูกระเบื้องให้แล้วนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันต่อ อันนี้เป็นห้องโถงชั้นล่างนะครับ ก็เป็นแกรนิโต้ลายปาเก้นะครับ สีออกน้ำตาลอ่อนๆฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ 095-902-2479 นะครับสุขุมอสังหานะครับ หรือต้องการดูบ้านหลังอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเชิญเลือกได้ที่เว็บไซต์ส่วนตัวผมได้เลย www.homesiam.net นะครับ www.homesiam.net นะครับ ไปดูห้องน้ำชั้นล่างกันหน่อยนะครับอยู่ตรงข้างบันได นี่นะครับก็ กั้นตรงนี้ไว้นะครับก็ทำเป็นผ้าม่าน ได้ก็จะกั้นแยกโซนเปียกโซนแห้งได้นะครับ ห้องน้ำนี่ก็จะเล่นระดับลงไปนิดนึงนะครับเป็นบันไดลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ เดี๋ยวให้ดู ห้องโถงมุมจากในบ้านออกไปหน้าบ้านก่อนนะครับ นี่ มุมห้องโถงนะครับจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันนะครับ อันนี้จะมีกั้นห้องไว้1ห้องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารได้นะครับ ครัวด้านหลังต่อเติมแล้วนะครับเป็นครัวเปิดโล่งนะครับ ทำเคาน์เตอร์ทำซิงค์ไว้ให้ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งจะเปิดโล่งอย่างนี้นะครับ โอเคกลับไปดูภายในบ้านกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปชมชั้นบนกันต่อนะครับ เดี๋ยวตามผมไปชมชั้น2กันต่อนะครับ ชั้นบนก็จะเป็น พื้นเป็นแกรนิโต้นะครับลายปาเก้ ขึ้นบันไดมาเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นห้อง master room นะครับ ห้อง master room หลังนี้อยู่โซนหน้าบ้านนะครับโซนหน้าของตัวบ้านนะครับ ฝ้าชั้นบนก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ 095 902 2479 นะครับสุขุมนะครับ หรือต้องการดูบ้านหลังอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเชิญเลือกได้ที่เว็บไซต์ส่วนตัวผมได้เลยนะครับ www.homesiam.net นะครับ www.homesiam.net นะครับ ฝั่งนี้ก็มีเทอร์เรสอีก ข้างหนึ่งนะครับนี่นะครับ กลับเข้าไปดู อันนี้เป็นหลังมุมนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับข้าง ด้านข้างเป็น วิวธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ทางนี้นะครับ นี่เลย กลับเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับ ข้างบนก็จะมี3ห้องนอนนะครับ ข้างล่างมี1ห้องนอนข้างบนมี3ห้องนอน ไปดูห้องนอนถัดไปกันนะครับ ห้องนอนที่3นะครับ ห้องที่3นี้ก็จะอยู่โซนด้านหลังนะครับของตัวบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ ให้ดูโถงบันไดนิดนึงนะครับอันนี้เป็นโถงบันไดชั้นบน ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่4นะครับ3กับ4เนี่ยอยู่ติดกันนะครับอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ นี่เลยนะครับ หน้าต่างเปลี่ยนเป็นบานสไลด์กระจกให้แล้วนะครับฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งชั้นนะครับชั้นบน โอเค ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 095 902 2479 นะครับ ผมสุขุมอสังหา สำหรับรีวิวบ้านหลังนี้นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้นะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินนะครับ อัปเดตให้ชมเป็นประจำ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ